อยากได้กาแฟจังเลย ง่วงแล้ว อยู่ที่โรงแรมครับ ทักทายกันก่อนเที่ยง อยู่ในล็อบบี้คนเดินไปเดินมา สายตาก็เหลือบมองไปทั่ว นอนดึกตื่นเช้าทุกวันครับ ตาแดงๆ ทักทายสวัสดี พ้องน้องพี่ อยู่ตอนนี้อยู่แถวๆสะพานพระราม 8 นะครับ สะพานข้ามเจ้าพระยา ตรงแยกวิสุทธิกษัตริย์ แถวเขาเรียกอะไรตรงนี้ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดอินทร์ วัดอินทร์นะชื่อเต็มๆจำไม่ได้ ใกล้จะเที่ยงแล้ว5 โมง 11:20 ประมาณนั้นครับ อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะครับวันทำงาน อย่าไปแคร์คำพูดคนอื่นให้มาก ทำชีวิตให้เรามีความสุข ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อตัวเรา ทำเพื่อคนที่เรารัก และทำเพื่อคนที่รักเรา คนอื่นพูดยังไงก็ช่าง ช่างหัวมัน ช่างหัวมันเถอะ ตามนั้นครับพี่น้อง สวัสดีครับ สู้ๆ เยี่ยม